สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันอัญญาพรศรีกัลยาณบุตรมาพบกับท่านผู้ชมในรายการพิเศษช่วงเวลาของซีนอตในพะาาสนจักแคทลอลิกประเทศไทยร่วมกันกับพิศชนทั่วโลกนะคะ ในช่วงเวลานับจากนี้ปี2021จนถึงปี2023ตลอด3ปีนี้ค่ะเราจะได้ยินคำว่าซีนอกันบ่อยขึ้นรวมถึงกระบวนการขั้นตอนของการประชุมครั้งนี้คงมีคำถามแล้วใช่ไหมคะว่าแล้วซีนอคืออะไรเราจะมีส่วนร่วมได้แบบไหนบ้างต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้ค่ะในครั้งนี้พระสันตะปาปาฟรานซิสตั้งเป้าหมายว่าพวกเราทุกคนนั่นหมายถึงคริสตชนทุกคนในทุกระดับ จะมีโอกาสได้นำเสนอความคิดของตัวเองไปสู่การประชุมในระดับบิชอฟนะคะซึ่งต้องเรียนแบบนี้ว่าเป็นโอกาสสำคัญจริงๆค่ะจึงอยากที่จะพาทุกทท่านมาเข้าใจในกระบวนการและหลักการเพื่อที่เราจะเดินไปด้วยกันในครั้งนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบนะคะซึ่งในวันนี้เองค่ะเราได้รับเกียรติอย่างมากนะคะที่จะได้รับฟังเนื้อหาที่น่าสนใจประวัติความเป็นมาและขั้นตอนการปฏิบัติ เพื่อที่เราจะไปถึงเป้าหมายเดียวกันในครั้งนี้ได้ผ่านทางมองสินยอนดอกเตอร์วิศนุธัญญาอนันต์รองเลขาธิการสภาบิชอฟคทอลิกแห่งประเทศไทยและท่านยังเป็นผู้ประสานงานกับสำนักเลขา,า, Hang, าธิการซีนอตแห่งนครรัฐวาติกันเพื่อที่จะมาเล่าให้เราฟังทั้งหมดเลยค่ะและหลังจากนี้ไปติดตามกันให้ดีนะคะว่าทั้งหมดนี้เราเองที่เป็นคริสเตชนอยากจะนำเสนอ หรืออยากจะบอกอะไรไปถึงประมุขของเรานั่นก็คือพระสันตปาปาและจะกลับมาเป็นวิธีการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนต่อไปหลังจากนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปพบกันกับมงสินโยดรวิษณุสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเราเริ่มกันตรงนี้ค่ะ c ีนอคืออะไรครับคุณพ่อซีนอนมันแปลว่าอะไรกันแน่ก็เลยอยากจะอธิบายเบื้องต้นง่ายๆแบบนี้เลยนะครับว่าเป็น ภาษากรีเป็นคำนี้นใช่ไหมคะคำนี้เป็นภาษากรีกแต่ประกอบด้วยคำสองคำก็คือคำแรกเนี่ยถือว่าเป็นคำบุพบทก็ได้กันก็คือคำว่าซินก็ถ้าขออนุญาตนะครับพูดเป็นภาษาอังกฤษก็คือตัว s ตัว y แล้วก็ตัว n ซินซินก็คือพร้อมกับที่แปลภาษาไทย แปลว่าพร้อมกับแปลว่าหรือว่าถ้าภาษาทางที่คนเล่นมือถือเขาบอกซิงค์อ,อันนี้จะเข้าใจเพราะเป็นภาษาคนรุ่นใหม่คนสมัยใหม่ฉะนั้นถ้าผมบอกว่าซิงค์อันนี้คือคำเียแหละก็คือซิน syN หรือว่าซิงค์แล้วส่วนคำว่ามาบวกกับคำว่าโฮดอสโฮดอสก็คือภาษากรีกนั่นเอง เป็นคำเดิมก็คือหนทางค่ะคือ,ถ,คอถ้าฟังแบบนี้เหมือนวิธีการที่เราทุกคนจะเดินบนเส้นทางเดียวกันเส้นทางเดียวกันกน,นั่นครับถ้าสรุปง่ายๆก็คือซีนอร์ก็คือเส้นทางที่มาบรรจบกันเส้นทางที่เข้ามาร่วมกันไม่ว่าเหนือใต้ออกตกทั่วไปทุกสารทิศเนี่ยเมื่อมารวมกันเนี่ยก็คือเราเรียกว่าซีนอรทั้งนี้ ก็ม mm. ีจากพระคัมภีร์แหละเพราะว่าการที่เราจะพูดในฐานะที่เป็นคริสตศาสนิกชนนะครับเวลาจะกล่าวอะไรหรือการทําอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้องมีพื้นฐานทางพระคัมภีร์เป็นหลักฉะนั้นหนทางอะไรคือหนทางหนทางก็แน่นอนพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์ได้บอกในพระวจนะของพระเจ้าว่าพวกนั้นโดยเป็น หนทางเป็นความจริงและเป็นชีวิตอันนี้ก็คือคเป็นหลักการก่อนจากพระคำีค่ะทีนี้เราเข้าใจคำและซีนอตคือเส้นทางที่เราจะร่วมเดินไปด้วยกัน<ช>แต่ว่าการที่เรามาคุยกันบ่อยๆตอนนี้เราจะได้คำว่าประชุมซีนอต<ร>นั่นหมายถึงอะไรคะก็หมายถึงว่า,าก็ต้องบอกอคุณอัญญพรนะครับว่าหรือท่านผู้ชมว่าเราจะหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ได้โดยเฉพาะยุค สมัยมันต่างกันการใช้คำศัพท์เนี่ยเพราะอะไรที่เกิดขึ้นแบบนี้เรายังต้องดูเลยสิว่าเราอยู่ในเจนอะไรตอนนี้อย่างอย่างตัวตัวผมเองตอนนี้ต้องต้องขอกระซิบแบบเบาๆก็แล้วกันนะครับว่าอาจจะเบบี้บูมเมอร์ทีนี้เวลาไปสนทนากับคนรุ่นใหม่เจนเ็เจ,น, X, เจน Y เจนอัลฟาเนี่ย อาจจะพูดกันคนละภาษาแหละเราใช้ศัพท์คนละคำกันใช้ศัพท์คนละคำกันแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ะภาษาป่าพราะองค์นี้เก่ง,งเช่นว่าเจอวัยรุ่นก็เรียกมาเซลฟี่<อ>ี่ตัวอย่างในตัวอย่างครับแล้วก็ใช้คําที่คนเข้าใจได้ในการสื่อสาร แสดงว่าการประชุมครั้งนี้คือการพยายามหาวิธีการที่จะให้คนแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมามองในจุดเดียวกันแล้วคุยกันรู้เรื่องก็ยังไม่ถึงประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเป้าหมายสําคัญเนี่ยก็คืออยากจะเรียนแบบนี้ว่า,าผมอยากจะบอกแบบนี้เมื่อเกิดความขัดแย้งในสังคมเนี่ยโดยเฉพาะปัญหาเรื่องศาสนาเนี่ยนะครับเราจะแก้ปัญหาอย่างไรอื และเหตุผลอะไรคะที่พระสันตปะปาปาถึงอยากที่จะประชุมซีนอดขึ้นมาที่มาที่ไปของซีนอตเนี่ยครั้งนี้นะครับทำไมมันต่างเพราะการจัดซีนอดครั้งในที่ผ่านมาในอดีตนะทุก4ปีครั้ง4ีปีครั้งแต่บางครั้งก็ไม่ได้แล้วเพราะ4ปีมันนานไปค่ะแล้วก็การประชุมในอดีตนะครับมันจะเป็นลักษณะปิรามิดปิรามิดเข้าใจครับมาปิรามิดใช่ไหมฮะผู้บับัญชาจะอยู่ข้างบน คือคือสันตปาปาบิชอปงั้นเราคนระดับร่างนี้มันมันแทบจะไม่ได้มีส่วนร่วมเลยอะ่ะเลยเจตนารมณ์ของสันตปาปาพระอ,องค์นี้เนี่ยกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมากเลยจึงพยายามที่จะกลับหัวพีระมิดเนี่ยอัพไซด์ดาวก็คือเอาฐานพีระมิดขึ้นเลยฉะนั้นตรงกับพระเจนะพระเจ้าขายยิ่งใหญ่นะคุณมาอยู่ข้างล่างเพื่อจะได้แบกประชากรของคุณไว เนี่แหละคือความหมายซีนอทครั้งนี้จึงจะต่างจากในอดีตมากทีเดียวนะครับเพราะอะไรครับในอดีตเนี่ยสมมติเรามีปัญหาเรื่องอะไรก็ตามเช่นเรื่องเยาวชนเรื่องคนพิการไม่ว่าเรื่องอะไรในโลกเนี่ยเราก็จะเรียกประชุมกันแล้วซีนอทครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่1วันนี้ซีนดอทครั้งที่เท่าไหร่ครับครั้งที่16ค่ะครั้งในอดีตนั้นเขาเรียกว่าระบบท็อปดาวท็อปดาวก็คือ ข้างบนสั่งการลงมาสัน德ะปาพู้องนี้แบบไม่ได้แล้วจะต้องกระจายอำนาจแล้วเมื่อกระจายอำนาจก็ทำยังไงครับจึงเราต้องกลับหัวพีระมิดขึ้นและต้องเอาประชาชนเป็นหลักฉะนั้นการซีนดนอดครั้งนี้จะมีความต่างมากจุดประสงค์ก็คือภาษาปาพระองค์นี้นะครับภาษาฝรั่งสเนี่ยต้องการที่จะกระจายอำนาจและการประชุมครั้งนี้ต้องเป็นระดับ รากหญ้าขึ้นไปสู่ข้างบนแน่นอนค่ะเราต้องมีหัวข้อที่เราจะพูดคุยไปด้วยกันตรงนี้เราเซตอัพกันหลือยังคะครั้งนี้มาการประชุมที่จะเกิดขึ้นเนี่ยั้งที่16เนี่ยเอ๊ะศาสาฟรานซิสเนี่ยบอกในโอกาสครบรอบ50ปีการตั้งสถาบันซีนอดเราประชุมเรื่องอะไรดีพระศาปาตัดสินเลยประชุมเรื่องซีนอด แห่ง c ีนอดก็คือมาคุยกันเรื่องซีนอนี่แหละเรืองซีนอเนี่แหละว่าเราจะจัดการกับการทำงานของเราหลังจากนี้ยังไงใช่คือเราไม่ต้องไปคิดไกลเลยเพราะอะไรเพราะสาภาพูดดีนะพูดบอกว่าโอ้แม้ตั้งสถาบันซีนอดขึ้นมา50ปีเราก็เหมือนกับเด็กเพิ่งจะเดินต่ะแตะต่อแตะเราเราถ้าเป็นเทียบกับอายุนะครับก็เหมือนกับเพิ่งจะขึ้นมาเดินได้ ยังไม่ได้เข้าใจอะไรลึกซึ้งเลยแสดงว่าท่านมองเห็นตั้งแต่ตอนก่อนใช่ครับท่านกล่าวสุนทรพจน์วันที่ะระลึกถึง50ปีศรีนอดในปีคศ2015นี่เองอ่ท่านก็ขึ้นไปกล่าวปราศัยหรือปาฐกถานั่นเองกล่าวบอกว่านี่นะมัวแต่จะมาเลือกหัวข้อเอางี้กัน พวกเราเข้าใจลึกซึ้งขนาดไหนคำว่าซีนอรแปลว่าอะไรตั้งสถาบันนี้มา50ปีฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยด้วยความจริงเนี่ยการประชุมซีนอรครั้งที่เนี่ยนะครับต้องประชุมกันในวันที่ในในปี2022นะครับคอสองแต่อยู่ไปอยู่มาภาษาปาเปลี่ยนไอเดียไม่ได้ไม่ได้ถ้าพูดให้ตีความให้ลึกซึ้งคำว่าซีนอรเนี่ย ก็ต้องมาเจาะลึกกันเลยว่าเราคุยกันเรื่องนี้นะเรื่องซีนอดแห่งซีนอดเมื่อกี้บอกแล้วภาษาปาฟรานซิสจึงตั้งคำศัพท์ขึ้นมาหนึ่งคำคำใหม่นะครับค่อซีโนดาริตี้โอ้ยากไปอีกนิดนึงแต่ว่าขยายนิดนึงค่ะขยายก็คือเป็นคำนามเป็นคำสูงนะฮะคือภาษาลาตินเนี่ยคำว่าซีนอดเนี่ยภาษาลาตินเขาเรียกว่าซีโนดุส เอพิสโกโปรุมภาษาลาตินแปลว่า,าการประชุมซีนอดของบรรดาบิชอปสมัยก่อนนั้นเฉพาะบิชอปแต่ภาษาภาษาฝรั่งเศสนั้นทรงมีพระปรีชาสามารถมากคิดคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งคำก็เรียกว่า s ี n นดาลิตีเราก็ต่อแลรก็จะแปลเป็นภาษาไทยอะไรดีเขาคิดอะไรก็ มาคิดจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกคำศัพท์ s ิ n คกับโฮดอสเอามารวมกันสรุปภาษาไทย s ี n นโดาริตีแปลว่าการก้าวเดินไปด้วยกันอโอ้โหเพราะมากเลยลึกซึ้งนะคะครับการก้าวเดินไปด้วยกันผมสรุปทั้งหมดเลยนะครับซีนอ d เนี่ยด้วยความจริงแล้วเนี่ยมีคำเดียวเอง รับฟังซึ่งกันและกันอ๋อเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่กระบวนการการฟังฟังจากใครคะฟังจากประชากรพระเจ้าก็แสดงว่าก้อยก็มีสิทธิ์ที่จะนําเสนอความคิดเห็นถูกต้องเสนอไปที่ใครคะวิธีจัดก็คือขั้นตอนเริ่มต้นเนี่ยเราบอกแล้วเราต้องเริ่มต้นจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนใช่ไหมค่ะในอดีตเราเริ่มต้นจากข้างบนลงมาข้างล่างเรียกว่าท็อปดาวประชากรพระเจ้าทุกคนเลยมีสิทธิ คุณพิธีกรคุณก้อยก็มีสิทธิ์ถ้าเป็นคิตชนนะค่ะแม้ว่าเป็นคิตชนต่างนิกายด้วยนะอ๋อได้เหมือนกันได้เหมือนกันถ้าว่าแล้วก็แม้เป็นคิตชนที่แค่ว่าครั้งหนึ่งคําว่าประชากรพระเจ้าในที่นี้ปีกโปออฟกอสเนี่ยสำหรับพ่อเนี่ยพระสปปัปาพูดชัดแล้วทุกคนที่ได้รับพิธีหลงังอืก็คือได้เป็นศาส,สนิกชน เงินคําถามต่อไปที่หนูขอถามเป็นคําถามสุดท้ายในในเทปแรกของเราตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าบางครอบครัวอย่างเช่นครอบครัวหนูแต่งงานแบบถือแยกสามคนต่าง,าาง,งถือใช่สามีที่อยู่ในครอบครัวเนี่ยเขามีสิทธิ์จะร่วมตอบคําถามไหมคะก็เราอยู่ด้วยกันก็มีสิทธิ์สิเพราะเราต้องอยู่ในครอบครัวเราอาจจะเสวนาร่วมกันแล้วก็เช่นว่าคําถามตอนนี้การออกแบบคําถามจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่มากหรอกเขาจะให้สิบหัวข้อที่ไปไต่ตองถ้าเราอยากจะสนใจเรื่องอะไรว่ามันเหมาะสําหรับชีวิตเราอย่างไรคําถามนี้เราส่งไปให้ผู้นําศาสนาจาักก็คือบิชอปใช่ไหมแล้วบิชอปคือประมุขเนี่ยแล้วก็ส่งให้ที่วัดพอที่วัดเสร็จแล้วก็แยกกันไปให้บรรดาประชากรพระเจ้าแล้วบางทีทุกคนจะมาไม่ได้ก็อาจจะจับกลุ่มเนี่ยอย่างที่บอกเนี่ยเราเรียกว่าแบ่งประเภทหรือว่าเรามานั่งคุยกัน คือเราสมมติเนี่ยเมื่อกี้ถามว่าในประเทศไทยตอนนี้บรรยากาศการต่างคนต่างถือเนี่ยแต่งงานแล้วเอ๊มันมีปัญหาอะไรเราก็สนทนากันคิดก่อนแล้วเราต้องการเห็นาศาสนาจากปฏิรูปอย่างไรและที่สำคัญสุดเนี่ยนะครับเมื่อเราได้ได,ได้ได้ตอบคำถามพวกนี้เราจะรวบรวมเข้ามาอย่างไรนี่ขั้นตอนรแรกเนี่ยก็คือเราเริ่มจากทุกองค์กรที่อยู่ใน ในในศาสนาจากในประเทศไทยแล้วก็ทั่วทุกเขตสนาปกครองเอาละคะ่ะท่านผู้ชมคะเราได้ฟังในเนื้อหามาพอสมควรนะคะและน่าสนใจน่าติดตามในทุกๆหัวข้อเลยจริงๆพลาดไม่ได้คะ่ะเพราะหลังจากนี้เราจะเจาะลึกกันลงไปอีกโดยเฉพาะในตอนหน้าประวัติศาสตร์ของซีนอตที่ยิ่งฟังยิ่งสนุกติดตามชมกันนะคะ